สวัสดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวโอลิก็ได้เสื้อใหม่นี่ดินี่ได้เสื้อใหม่มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิไปหาสาวน้ำก่อนเพราะว่าซื้อของมาฝากสาวน้ำเยอะกว่าสองอันพี่น้องเอ้ยจักสาวน้ำที่ให้หรือบ่ให้แหละนี่นะเพราะว่าบ่าวโอลิซื้อเดี๋ยวบ่าวโอลิสิตัวเด้อพี่น้องสิตัวว่าซื้อทองเพราะว่าสาวน้ำอยากได้ทองใส่แขนบ่าวโอลิสิตัวว่าซื้อทองให้หมื่นห้าแต่ที่จริงบ่แม่นบ่าวโอลิซื้อบ่าวโอลินะซื้ออันปลอกแขน เจ็ดพัน กีบแล้วก็เสื้อตัวหนึ่งแปลว่าที่ตัวว่าชื่อทองนะสาวน้ำเห็นเลือนเห็นทองปลอกแขนเลยอยากได้จมอยากได้นะพี่น้องสิบห้าพันปลอกแขนนะแต่ว่าบ่าวโอลิบ่ได้ซื้อซื้อกับเบิดคักละเงินเนาะพี่น้องเพราะว่าเงินบ่มีอยู่แล้วโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิไปอ้อยเบิ่งก่อนสิว่าเว้าตัวว่าซื้อทองให้เราสิให้บ่นะเพราะว่าคนบัดย่านเปลืองเงินอยู่แล้วพี่น้องโอเคพี่น้องโอ้ปู่บ่ได้ไปใช้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เห็นรถปกติเราไปอัดหำมันปวงหืมอยู่ใช่จะอยู่ใช่
ไปปลุกอาบน้ำมันบ่รู้เถื่อกระถึงแหละ
เนี่ย ยังไม่ลุกวะมันรับบ่
เออว่าจะเอาอาบน้ำอืมว่าจะอาบน้ำ
หืม งา
ปลุกจะได้กับบ่ตื่นเนี่ย
นี่นี่
สบายดี
เจ้าก็ใช่ไหมก็ตี
ได้ยินอยู่
โอ้เบบี้นอน
ส่งลุ่มใบแล้วเห็นเพิ่นแอร์เห็นอยู่น้ำปัวขึ้นไปช่วยเขาแล้วลงมาต้มน้ำว่าสิอาบน้ำให้แล้วเพิ่นบ่ตื่นบ่ตื่นเลยสิปลุกเอา
อย่ามันอย่ามัน กลัวไว้ก่อน
บ่ได้สิให้กินนมปลุกเอา
เออกลัวไว้ก่อนถ่ายคลิปก่อนนี่มาเร็ว
คลิปเพียง
ค่อยมีแนวให้เจ้ามามานี่มานี่จะจอบฟังค่อยบ่
เอ้าจะมาเบิ่งใดคนยังบ่จักนี่ว่าจะฟังจะบ่
มา มานี่ลงมาค่อยสิมีแนวจะบอกเจ้ามาเร็ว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 มาเร็วเร็ว
ไปซื้อเสื้อใหม่อีกแล้วฮะ
ค่อยเดี๋ยวบ่
เออ
ค่อยสิสารภาพกับเจ้าเลย
สารภาพเพียง
ค่อยมีเรื่องสิสารภาพนั่งลงนั่งหันเด้อ
สารภาพเพีย
ข้อยนั่นเจ้าจะเจ้าอยากได้หยังเนี่ยแต่ซุมื้อนี้เจ้าอยากได้หยัง
ใช่จะถามว่าข้อยอยากได้หยัง
บ่นะความจริง
ความจริงที่ที่ข้อยอยากได้มันผัดแพง
อยากได้อีช่าง ฮะ
บ่อยากได้ดอก
บ่เว้าความชื่อนะเว้าความชื่อโลด
สิ่งที่ข้อยอยากได้บ่
อืม
<laughs> จะมีแนวใด <laughs> ข้อยอยากได้ก็คือทอง
เอาอีช่าง
บ่แม่นทองใส่คอนะทองใส่แขน
ราคาเท่าใดจะได้นะ สิบห้าพันพุ
พูดแล้ว มันบ่ได้ถึกๆหั้นนะจ้ะอยากได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีเงินก็บ่อยากได้
ข้อยซื้อให้เจ้าดอกไดฮะ ข้อยเอาเงินทั้งเบิดน่ะไปซื้อ เจ้าเชื่อบ่
ไปซื้อให้ข้อยเฮ็ดหยัง
ข้อยอีตนเจ้าอยากได้ เจ้าสิดีใจบ่คันเจ้าได้ ดีใจแน่เสียใจแน่บ่เสียใจกับดีใจจะ
อืม ส่ำกัน
ฮะ
<laughs> เสียใจก็ดีใจส่ำกัน เพราะว่า มันอยากได้อยู่แต่ว่ามันหาซื้อแล้วผัดเบิดเงิน หาได้ซะ
อืม จะได้บ่เจ้า
อยากได้นะ
ข้อยซื้อให้เจ้าแล้วได้เบิดพอดีเบิดเลยเงินข่อยเงินในบัญชีข่อยยังเหลือ สองพัน บาท ข่อยขอไปซื้อให้เจ้า
บ่แม่นดอกเจ้าสิไปซื้อมาเฮ็ดเพียง
อาลี
บ่ได้จำเป็น
มาเบิ่งบ่เชื่อ
<laughs>
เอาดิ
เฮ้อจะคิดตัวหา <laughs>
ข่อยสิกินตัวให้อีช่าง ข่อยเคยตัวเจ้าใช่บ่ ข่อยว่าสิซื้อเซอร์ไพรส์เจ้าเฮ็ดคลิปมาเร็วเจ้าสิดีใจบ่ สิดีใจบ่หรือบ่ดีใจครับ
ดีใจแน่เสียใจนำหยังวะ
อืม เจ้าได้จังว่าจังซั่น
หากหากแต่ว่าอยากไล่หั้นนะหากแต่ว่าอยากไล่หาก
เจ้าสิให้ข่อยบ่นี่ เจ้าบ่พอใจบ่
บ่หายดอกคันว่ามันจำเป็นแท้ๆก็ขายออกหั้นแหละ
ฮะ
ของของมันขายได้อยู่
ขายเป็นรูปราคา
รูปสองสามพันก็อย่ามัน ถ้ามันจำเป็น
เจ้าสิรักษาได้บ่กันเจ้า เรื่อยข่อยไปขายคืนมื้ออื่นนี่ขายคืนมื้ออื่นมันก็บ่ตกราคา
<laughs> มันก็ลงขึ้นหั้นแหล้ว
เจ้าข่อยคิดแนวใดข่อยจังซื้อให้เจ้า
คำว่าซื้อออกคำว่าซื้อออกแล้วมันก็ มันก็ลดลงโลด
จักเจ้าสิมักลายมันหรือบ่ได้
แต่สิมาบอกตัวว่าเขาถอมผมเลย
อาลีบอกมาเบิ่งดิมาดิมาก็จะ ไปขายเบิ่ง ไปบ่รถน่ะ
คือว่ามีภาระอยู่ใจจะไปซื้อ
อ้าวข่อยเห็นเจ้าอยากได้ ข่อยก็อดบ่ได้ติ
<laughs> จะจะ
ไปติไปขายเบิ่ง
ไม่ใช่ไม่โดดบ่
เจ้าสิดีใจบ่หรือบ่ดีใจครับ ข้อยอุตส่าห์ซื้อ
ใส่โหลดจ้ะ
พุ่นดิ
อาไผอยู่แล้วมาทำโหลดหน่อยจ้ะ
อย่ามันปลาหันมันรับ
อยู่หันบ่ ข่อยอยากได้ข่อยเคยมีเส้นหนึ่งแต่เจ้าขายของข่อยล่ะ ข่อยก็เลยอยากได้ไว้คืนซื่อๆดอก
แต่ว่าราคาทองมันแพงก็เลยสิบหกพันสามร้อย ก็ซื้อ
<laughs>
เจ้าดีใจเหรอ แกเบิ้ง
เสื้อ
แกเบิ้งมันอยู่ในหันละทอง เย้
<laughs> หอมหล่นหัวเด้อ นี่บ่ทองจ้ะฮะ
อ่า ช่าง
โลน
บ่แม่นท้องว่าคือเหลืองอยู่ค่ะ
ท้องโลน ท้องผีบาท
ใช่
ฮะ
นี่ดิใส่ลองเบิ่งดู
จะเป็นใช้หยัง ก็จนดีใจว่าสิแม่นอดี ท้องอีสังอันนี้มัน สายผ่านรถนะนี่บอก
เจ้าก็ดีใจในที่หมู่ชื่อมาให้นะ
บ่ดีเด้บ่แม่นทอง
อ้าวกันทองมาเสียใจ
สายผ่านรถกับมาซื้อเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดพัน
โอ้
ใส่เบิ่งแน่ใส่ให้เบิ่งแน่ แก้ติ
แกให้มันมีแนวฮูบแนวดึงอยู่
อ่า
นี่นี่
เออ
แบบนี้ฮะ
งามบ่
ปัดเถอะ
เจ้าว่าสีหยัง
สี
เหลืองทอง
เหลืองแกมันเป็น
ทองเขียว
เขียวเขียวมันสีใส่ได้จะกระเบื้องที่สายผ่านรถได้เนี่ย
ก็วันนี้แล้ว ก็ใช่จังซี่แล้ว
ว้า
ชื่อมาให้ยังบ่ดีใจเทื่อหน้าเขาจะไปซื้อให้ดอก
บดีดอก เชื่อนี่เด้ เสือไพ่
เสื้อเจ้า ลองดูมึงดูชบรถชบรถ
มันจะพอดีค่ะจะว่า
บ่ดี
กระปวงน่ะตัวขอละฮะจะเป็นหยัง
เจ้าเจ้ากำลังใกล้เชื่อติ บ่บ่
มันหน่อยได้ดิพวงเอ้ย
บ่น้อย แล้วนุ่งซ้อนกันมันก็คือน้อยเลย เจ้านุ่งซ้อนกันเลย
มันหูซึกมันหน่อยแล้วแขนจะครับ
อย่าทิ่มลงมาได้อกี้นะ เออทองโซนแท้นะ
พอดีบ่
อ่า
แต่มันอยากขาบมันบ่แม่นเสือเหยินเป็นเสือแพะอันนี้ ฮะ
แฟชั่นก็ยืดล่ะ
มันบ่แม่นแพะเหยินเป็นแพะอันซื่อๆ
อืม ดีใจบ่ได้เชื่อ
อืม
ตุ้ยแท้
บ่มีแนวอื่นปนบ่
อ้าวชื่อให้ชำนี่ยังบ่พอใจ เสื้อกระเช้าห้าพัน
จะขึ้นไปได้จะไปซื้อ ฮะ จะขึ้นบาทไรจะไป
นี่เด้ข่อยได้แต่เดี๋ยวนี้ข่อยก็ได้เจ้าก็ได้
เท่าไหร่
เห็นปะ
เออ
ค่อยสี่สิบพันเสื้อค่อยนี่ท่านผู้ชมเสื้อผมสี่สิบพันกีบนะท่านผู้ชมก็มื้อนี้ก็ตัวสาวน้ำไปหน่อยตัวแล้วก็เจ้าเชื่อบ่เจ้าเชื่อหรือบ่
เสือแหละ
เชื่อหรือดิเฮ็ดได้จังเชื่อหรือที่หน้าตาค่อยแบบจริงจังไป
อืมพอมานี้มานี้ว่ามีแนวสิให้ว่า
อืม
แต่บวงซื้อทองมาให้นี่นะทอง <laughs> ราคาเจ็ดพันนี่นะทองเผื่อ
นี่พี่น้องนี่เด้ทองค่อยซื้อให้สาวน้ำนี่ไงทองเออสายพานรถแม่นความจะว่าที่
ก็สายพานรถนั่นแหละค่ะเฮ็ดจะได้จะมาซื้อคือบ่เบิ่งเนี่ย
สายพานรถไม่ใช่เชือกธรรมดา
บ่ตัวนั้นหันสายพานรถตัวดุมฮะ
ตัวนี้
เออ
บ่แม่นมันนุ่มๆเนี่ยไนกี้ได้เนี่ยเบิ่งสิใส่นี่งามไหมพี่น้องก็งามอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ยกานี่ละเบาลีชื่อเสื้อเสื้อเหลืองเสื้อเป็ดนี่เสื้อเบาลีเสื้อเป็ดก็เลยซื้อมาฝากสาวน้ำตัวนึงแล้วก็
คิดตัว
ซื้อตัวนี้อันนี้ตัวนึงจะเชื่อหรือเปล่า
เสื้อแล้ว
เฮ็ดได้จังเชื่อ
เอาจะเห็นข่อยเบิ่งเรื่อยๆแล้วข่อยคิดว่าจะสิตัดสินใจซื้อให้
ละลับข่อยนะว่าปวงข่อยสิชื่อแนวไรสาระปานนั้นฮะ
ถ้าลาวบาจะยังบ่มันอันนี้ก็ขายได้ฮะพูนถ้าห้ามหล่นทั้งเหือนพูน
เดี๋ยวโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดกับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ
เก่าไหม
ฮะ
เก่าไหม
เก้านาทีบ่มันพอสิบนาทีบ่
นะ
อืม
ไปไปไปอยู่น้ำมาห้ามโหลนมาห้ามโหลนมัน
หาก่อนใส่นี่ให้มาได้ไหม
แขนลำลำค่อยบอกแขนลำลำ
เชิญดึงอืม
ไปบ่เบิ่งแล้วหลอกแล้วกี่ตัวหล่นเอ้ย
บักงิ้วนะครับบัว
จะมาให้เพียงเงียวนี่
ไว้ตามชมแดงตี้
เงียวแกได้เลย
อ่อนยังน้อยอยู่
มาเงียวโลนเอาบ่เอาไปใส่หมูแดงเด้อแม่แย่ไข่หมูแดงมา
เฮ็ดเว็บท้องดีกว่าเฮ้ย
แบบไม่ได้สินซื้อได้สินข่อยอ่ะ
ตี อย่าให้มันยื้อเอาดิตก
เออให้น้องให้แหละไป
ว่า
ไปอยู่น้ำลูกก่อนพี่น้องเอ้ยมีไผอยู่น่าจะไปอาบน้ำให้เนี่ยน้ำยังทันได้อาบ
เจ้าคือปาบ
บ่ตื่นนอนบ่ตื่นนอน
งามอยู่ได้เสือนี่นะพระเจ้าอันจ้อยกว่านี้
ใช่บ่ข่อยก็จ้อยหันแหล้วข่อยออกลูกพอแห้ง
เสือจะปุ้งมันอาบน้ำดิ
อืม
ใส่
ข่อยต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะไปเสียอาบให้ยังนอนแบะอยู่นอนแสบนอนนัว
มา
นอนแถนอนหวาลุกแล้วลุกลุกลุกอาบแล้วจะนอนอีกไปอาบน้ำอาบน้ำจะไม่แห้งลูกนี่ก็ไรนึ่งเกือบไรนึ่งเดือนเลยได้พี่น้องเอ้ยไรเศร้าปลายสิ้นเดือนนี่กะก็เดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยใหญ่เติบเลยอ้าวอ้าว
อยากปรุงน้องติ อ้าวบิดคิงอีกเด้อฮะอุ๊ย
โตพอบ่แหละ
เป็นหยัง
ตาโอลีตัวข่อยพี่น้องเอ้ย ข่อยอุตส่าห์ดีใจเบิด
สิดีใจเฮ็ดอีซ่า
ดีใจว่าจะซื้อให้
บ่นะเว้าแบบบ่ได้แบบบ่ได้แสดงนะพวกจะเชื่ออีหลีแท้
เสื้อหั่นแหละ
เฮ็ดได้จังเชื่อ
ผมจะว่าจริงจัง
เว้าแบบบ่หัวบ่
บ่ว่าว่าแนวใดที่ข่อยอยากได้ก็ข่อยอยากได้ตัวนั้นหัน
โอ้
ได้จักอะตัวข่อยเลย
เจ้าเฮ็ดได้จังเชื่อคนแบบข่อยพวง คนละรับข่อยเด้อบ่จะซื้อแนวนั้น
เออบ่คิดอยากซื้อให้เลยบ่
สิซื้ออีช่างเงินบ่ได้มี ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแต่ว่า ทองน่ะมันบ่ได้เป็นของจำเป็นนะพวกเอ้ยมันเป็นแค่ของเอ้กายเอ้กายคันเฮาหั่งเฮามีจังซื้อใช้ ทองฮะเจ้าอยากอยากไปอยากได้หลายสแตนเลสแขวนนั้นงามกว่าสำหรับข่อยฮะสำหรับคน บ่หั่งคือที่เฮา เด้อจื้อไว้
เออ
โอเคว่าเอาจบคลิปเลย
โอเคโอเคก็โอเคพี่น้องเอ้ยอืมคลิปนี้ก็น่าสิมีเพียงส่ำนี้แหละสิหาเอาคนหน่อยอาบน้ำก่อนจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้องสบายดี